ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่า
เย็นกว่าข้างบนอีกอะ
ชีวิตเรามันจะมาถึงจุดนี้ได้อะมาถึงจุดที่ได้เจอกับอะไรหลายๆอย่าง มีทั้งเหนื่อย เบื่อ ท้อ มีช่วงที่มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆ
เย็นอะ
แต่ก็มีช่วงที่สับสนกับชีวิตโคตรๆเหมือนกัน แต่พอมาคิดๆดูแล้วอ่ะ มันก็ตลกดีเหมือนกันนะ ตอนนั้นเครียดจะเป็นจะตาย
ลึกมากไหมตรงนี้
สุดท้าย เราก็ผ่านมันมาได้ตลอด เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปอยากเก่งเหมือนใครเลยเว้ย เพราะเราเองนี่แหละ
ป๊อปอาย
แม่งเก่งที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรมา ก็มีแต่เราที่ผลักดันตัวเองมาจนถึงจุดนี้ได้อะ แกเก่งที่สุดแล้วเว้ย
น้ำเย็นมาก ลึกด้วย ไปยัง